สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่channel ครับ Ford by GT กอล์ฟตะวันนะครับ วันนี้ก็กอล์ฟตะวันมารีวิวเป็นรุ่น XLT Next Generation นะครับ คันนี้ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ มีเพิ่ม Package A อีก สี่หมื่น บาท ราคาเป็น เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มีอะไรบ้าง เดี๋ยวก๊อฟรีวิวให้ดูครับ แต่ก่อนจะไปชมนะครับก๊อฟรบกวนกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ารถคันนี้มีแต่งอะไรกันบ้างครับ ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้แต่งตัวด้านหน้าเพิ่มเลยนะครับ นี่คือเพียวๆของตัว Next Generation นะ ไฟของรุ่น XLT นะครับ ก็จะเป็น Daylight C-Clamp ตัว C ขนาดใหญ่นะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นแบบ Reflector นั่นเอง แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกที่เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ตัวกระจังหน้าเองนะจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ไล่เป็นชุดยาวมาเลยนะ พร้อมกับการดีไซน์ที่เป็นแนวนอนนะครับ เพื่อให้รับกับตัวไฟหน้าที่เป็นรูปตัว C นั่นเอง ช่องกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นนะครับทำให้อากาศหรือว่าระบบ Air Flow ของการระบายความร้อนนะครับ ในห้องเครื่องทำงานได้อย่างดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ตัวนี้เพิ่มแพ็กเกจมานะฮะด้านหน้าก็สังเกตว่าจะมีตัวเซ็นเซอร์นะวัดระยะช่วยจอดด้านหน้านะครับ แล้วก็มีระบบตรวจจับคนเดินถนนนะ เพิ่มเข้ามาให้นะครับเซ็นเซอร์ สี่ จุดที่ด้านหน้า ถัดลงมาจากด้านหน้าครับ ตัวนี้จากโรงงานรุ่น XLT จะมีหูลากจูงครับ มาให้หนึ่งข้างนะ ทางฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านั่นเองนะครับ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลย นี่คือช่วงหน้าของตัว XLT คันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาที่ส่วนถัดไปของตัวด้านข้างนะครับ ว่าลูกค้ามีการเปลี่ยนอะไรไปบ้างครับ สำหรับคันนี้นะครับด้านข้างนะ ตัวซุ้มล้อก็จะเป็นซุ้มล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ติดตั้งมาให้นะ มีตัวเขาเรียกว่ากันโคลงนะครับ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยที่เปลี่ยนคือเรื่องของล้อครับ ในรุ่น XLT ตัวล้อจะเป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนถอดออกเลยครับ ลูกค้าก็ใส่เป็นล้อมาเวลเข้าไปแทนนะครับ ตัวนี้เป็นทรงมาเวลสีดำด้านนะครับ ทั้งเซตเลย แล้วก็ซีรีส์ของยางก็เปลี่ยนใหม่นะ ใช้ซีรีส์เป็น สองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะครับ เน้นหน้ากว้างแก้มเตี้ย ทรงดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่กับ ร้อยยี่สิบ ตัวความสูงของตัวรถคือเดิมๆ ไม่ได้มีการยกเพิ่มนะครับ ปีกนกก็เป็นปีกนกตัวใหม่ของตัว Next Gen นะ ที่มีความหนาและความใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวโช้คอัพเป็นตัวโช้คเดิมนะครับ ในรุ่น XLT จะเป็นโช้คอัพแบบน้ำมันนั่นเองนะ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างแล้วก็ตัวล้อครับ ถัดมาที่ตัวโลโก้ของตัว XLT ครับ โลโก้แก้มด้านข้างของรุ่น XLT จะเน้นเป็นโครเมียมนะครับ เหมือนกับตัวกระจังด้านหน้าเลย ขอบตัดด้วยโครเมียม ตัวอักษรเทอร์โบนะครับ เป็นโครเมียมเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับเทอร์โบเดี่ยวนะ ตามแก้มข้างเลย อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ทำงานที่รอบต่ำนะครับ หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบถึง สองพันห้าร้อย รอบนั่นเองในเรื่องของแรงบิดตอบสนองที่รอบต่ำเลยนะครับงั้นอัตราการเร่งต่างๆนะครับทันใจลูกค้าแน่นอนกระจกข้างครับของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที จะเป็นกระจกข้างที่สีตามตัวรถนะครับรถสีไหนกระจกข้างสีนั้นมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกข้างที่เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับมีให้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวากันเลยตัวของบันไดข้างในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที นะครับติดตั้งจากโรงงานมาพร้อมดีไซน์ขนาดใหม่นะครับผมเว้นร่องตรงกลางเอาไว้ระบายน้ำระบายสิ่งสกปรกนะครับที่ตัวบันไดข้างแล้วก็พื้นผิวของตัวบันไดข้างก็เป็นแบบกันลื่นนั่นเองนะครับเป็นแบบหยาบตัววัสดุก็เป็นวัสดุแบบกันรอยนะครับติดตั้งมาให้มีความเหนียวมีความแข็งแรงทนทานแน่นอน ในส่วนของด้านข้าง body ของตัวรถตัวนี้ก็เดิมๆเลยนะครับลูกค้าขอแบบ clean clean ไม่ติดอะไรเพิ่มนะกันสาดก็ไม่ใส่นะเบ้ารองมือก็ไม่เอาสติกเกอร์ไม่เอานะครับก็จะได้เป็นทรงแบบ clean clean ก็ได้ความหรูหราหรือว่าความเป็นพรีเมียมจากการออกแบบนั่นเองครับในส่วนของไฟท้ายในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับตัวทรงก็จะเป็นทรงเดียวกับสปอร์ตเนี่ยแหละครับแต่ว่าตัวโคมจะเป็นโคมที่เป็นใช้เป็นไฟหลอดฮาโลเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟหรี่นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นฮาโลเจนทั้งหมดเลยแล้วก็ไฮไลท์ของ NextGen นะครับก็ตัวกระบะท้ายของตัวรถนะก็จะมีช่องที่เอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์นะครับในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับในนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่ามีตัวให้ใส่น็อตนั่นเองนะครับก็เปิดมานะมีฝั่งละสามชิ้นนะครับเปิดเข้าไปก็จะมีจุดติดตั้งอุปกรณ์ให้ไขน็อตยึดได้แบบนี้ก็เท่ากับว่าลูกค้าสามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทำงานออกแคมป์ท่องเที่ยวบรรทุกของนะครับโดยที่ไม่ต้องเจาะตัวรถนั่นเองใช้งานเสร็จก็ถอดนะครับแล้วก็ปิดกลับไปแบบนี้ก็ได้ตัวรถที่ดูเป็นทรงสวยๆนะครับไม่ดูรกในการใช้งานนะออกแบบดีไซน์ในการใช้งานได้ตลอดเวลากันเลยครับกันชนท้ายของตัว เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับก็จะเป็นสีนี้เลยครับสีเดียวกับตัวรถ Metal Grey นะครับ แพ็กเกจ สี่หมื่น บาทที่ติดตั้งเข้าไปก็จะได้ในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยหลังเพิ่มเข้ามานะครับสี่จุดได้เซ็นเซอร์ถอยเพิ่มเมื่อกี้เซ็นเซอร์หน้าเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีระบบความปลอดภัยอื่นๆที่เพิ่มเข้ามาอีกในรุ่นนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล ที เพิ่มแพ็กเกจ สี่หมื่น บาทก็จะได้เรื่องของตัวระบบนะครับ เอช แอล เอ Hill Run Assist นั่นเองนะครับระบบช่วยขึ้นทางลาดชันครับแล้วก็มีระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ อาร์ โอ เอ็ม ติดตั้งเพิ่มเข้ามาให้นะครับในเงินแพ็กเกจ สี่หมื่น บาทตัวนี้นะครับแล้วก็ฝากระโปรงท้ายครับของตัวรถ เอ็กซ์ แอล ที นะครับไฟเบรกดวงที่สามก็จะถูกย้ายมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วตัวโลโก้ที่เป็นขนาดใหญ่ดีไซน์ออกมาใหม่ครับแล้วก็มีกล้องมองถอยหลังอยู่ที่ตัวโลโก้เลยนะครับติดตั้งมาให้ตัวกล้องเองก็จะออกที่ตัวจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับที่ติดตั้งอยู่ภายในรถเดี๋ยวก็พาดูกันครับ ตัวดีไซน์ของฝากระโปรงท้ายนะครับตัวหนังสือ เอ็กซ์ แอล ที ก็เป็นโครเมียมครับแล้วก็มีคำว่า Ranger นะฮะเป็นดีไซน์ตัวอักษรที่เป็นแบบเหมือนสามมิตินะครับยุบลงมาที่ตัวฝากระบะท้ายตัวฝากระบะเองก็จะมีทรงคล้ายๆสปอยเลอร์นะครับติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวกระบะท้ายนะครับฝากระบะท้ายเปิดออกมาแบบนี้นะครับก็จะมีเรื่องของมาตรวัดระดับต่างๆนะครับเป็นเซนติเมตรนะเอาไว้ให้ใช้งานนะครับทำงานหลังท้ายกระบะได้เพราะว่าเรามีตัว clamp ในการยึดตัวชิ้นงานตัว C แบบนี้นะครับก็คีบงานไม้งานอลูมิเนียมงานเหล็กเบาๆนะครับทำงานท้ายรถกันได้เลย แล้วก็ปริมาตรของตัวกระบะท้ายในการใส่นะครับ ตัวนี้ก็รองรับพาเลทไม้มาตรฐานในการขนใช้งานนะครับ ก็เพิ่มการทำรอบในการทำธุรกิจในการบรรทุกต่างๆ ก็ขนสินค้าได้มากขึ้นครับ ในส่วนของแผงประตูในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ก็จะเป็นได้เป็นหนังแล้วนะครับ ตัวแผงข้างประตูนะ ได้เป็นแผงหนังนะครับ เดินด้วยด้ายสีเทา ตัวพลาสติก หรือว่าตัวพลาสติก เอ บี เอส เองนะครับ ตัวแผงประตูก็จะเป็นวัสดุแบบนุ่มมือนะครับ จับและสัมผัสไปเนี่ยก็จะดูหรูหราแล้วก็ดูพรีเมียมมากขึ้นครับ การปรับกระจกของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ก็จะเป็นปรับกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า Auto One Touch Down นะครับ คู่หน้านะ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ได้ One Touch Down ทั้งคู่หน้าเลย การพับกระจกต่างๆ ปรับกระจกต่างๆ ก็เป็นระบบไฟฟ้าครับ แล้วก็ในส่วนของการล็อกประตูนะครับ ก็กดสวิตช์ล็อกตัวคลายล็อก แล้วก็ตัว unlock ที่ตัวประตูเลยครับ ซึ่งกดปุ่ม unlock ประตูเนี่ยจะยึดโยงกับตัวฝาถังน้ำมันนะครับ งั้น Ford Next Generation เวลาเข้าปั๊มน้ำมันนะครับ ปลดฝาถังน้ำมันก็กดตัวปลดล็อกที่ตัวแผงประตูได้เลยครับ ถัดมาที่ส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเองในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที เดิมๆนะครับ ก็จะมีระบบเปิดไฟออโต้ให้แล้วนะครับ ก็แค่หมุนสวิตช์ให้ไฟมันติดที่ตรงคำว่าตัว A นั่นเอง แต่พอมีการเพิ่มแพ็กเกจ สี่หมื่น บาทเข้าไป ตัวไฟหน้าก็จะเพิ่มระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับ ในเซตของตัวนี้ แล้วก็ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที มีเขาเรียกว่ามีฟังก์ชันในการปรับระดับไฟหน้าให้ สี่ ระดับนะครับ ป้องกันเวลาบรรทุกหนักๆ แล้วไฟมันเชิดไปนะครับ เราก็ปรับระดับให้ไฟมันกดมาที่พื้นถนนได้นั่นเอง การสตาร์ทรถครับของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ก็จะเป็นปุ่ม Push Start แบบนี้แล้วนะครับ มาพร้อมกุญแจ Keyless Entry นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจในการไขสตาร์ทอีกแล้ว ตัวพวงมาลัยเองนะครับ ก็เป็นพวงมาลัย Multifunction ครับ เป็น power ไฟฟ้าช่วยผ่อนแรงนั่นเองนะครับ แล้วก็ปรับได้ถึง สี่ ระดับ การที่ปรับได้ สี่ ระดับก็ทำให้ผู้ขับขี่ครับ ลูกค้าทุกคนสามารถปรับการขับขี่ให้เหมาะสมกับสรีระกับผู้ขับขี่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของเบาะตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ก็สามารถปรับได้ถึง หก ทิศทางนะครับ มีก้านคันโยกปรับขึ้นลงนะครับ ปรับเบาะเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ปรับพนักพิงนะครับ ตัวเอนหลังนะ ปรับให้มันเหมาะสมกับผู้ขับขี่คู่กับพวงมาลัยปรับสี่ทิศทางนะครับ ทำให้การขับขี่นั้นมีความสบายนะครับ ลดการเมื่อยล้าได้มากขึ้นนั่นเอง ตัวเนื้อผ้าของตัวเบาะนะครับ จะเป็นเบาะผ้าแต่เป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะครับ มีการไล่ลายไล่ไล่เฉดสีให้นะครับ ตัวเบาะเป็นวัสดุผ้าที่ดูดีมากๆครับ ในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที จะเป็น Full Digital นะครับ ขนาด แปด นิ้วเป็นหน้าจอสีทั้งหมดเลยนะครับ นี่เวลากดรันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีกราฟิกให้สวยงาม การที่เป็น Full Digital นะครับ ก็คือมันจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่สังเกตได้ง่ายนะครับ เรื่องของค่าต่างๆ ความเร็วมาตรวัด เรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ ทิปต่างๆ ก็ดูได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ สามารถปรับได้ที่พวงมาลัยกันเลย ในส่วนของหน้าจอกลางนะครับในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที เป็นจอ Sync โฟร์ เอ ครับตัวใหม่นะฮะขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วเลยเป็นกระบะที่มีหน้าจอใหญ่ที่สุดณปัจจุบันนะครับซึ่งจอเป็นจอสีนะครับแล้วก็หน้าจอเป็นแบบ Capacitive นะมีการตอบสนองที่รวดเร็วนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอยังรองรับในเรื่องของ Android Auto และ Apple CarPlay ที่เป็นแบบ Wireless นั่นเองนะครับไม่ต้องใช้สายเชื่อมต่อแล้วก็สามารถใช้แอปต่างๆเรื่องของ Apple CarPlay Android Auto นะครับแบบไร้สายได้เลยมีความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับตัวแอปเองก็รองรับการใช้งานในในเรื่องของฟังก์ชันนะครับที่มีมาให้กับตัวรถระบบแอร์ก็ปรับเป็นทัชสกรีนได้นะครับมีการปรับที่เป็นแบบออโต้ให้ด้วยนะอุณหภูมิก็แยกอิสระซ้ายขวานะครับตัวแอร์นะครับนอกจากปรับตัวนี้แล้วก็ยังมีตัวปุ่มกดแบบเป็น manual ให้นะครับสำหรับผู้ขับขี่ที่ไม่ชินนะในการใช้เป็นทัชสกรีนนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับอุณหภูมิซ้ายขวาครับเปิดปิดคอมแอร์นะครับตัวนี้เป็นการคุม volume ของตัวหน้าจอกลางตัวนี้เปิดปิดระบบแอร์ปรับพัดลมต่างๆนะครับ Max เอ ซี ลมในรถไฟฉุกเฉินก็มีปุ่มให้กดมีขนาดใหญ่นะครับมีสีที่ชัดเจนให้ใช้งานนะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับของตัว เอ็กซ์ แอล ที นะตัวนี้ได้การชาร์จที่เป็น Wireless Charger มาเลยนะครับลูกค้าที่มีโทรศัพท์รองรับการชาร์จแบบ Wireless ก็เอาวางตรงนี้นะก็โทรศัพท์ก็ชาร์จได้เลยส่วนใครที่ไม่มีนะครับก็ไม่ต้องน้อยใจ Ford ให้มาครบนะครับมี Type C ให้ด้วยและ Type A เท่ากับการชาร์จทุกอุปกรณ์รองรับใน Ford Next Generation เอ็กซ์ แอล ที คันนี้ครับ และการปรับโหมดต่างๆในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับมีโหมดการขับขี่ให้ปรับถึงสี่รูปแบบนะคันนี้นะขับสอง เอ็กซ์ แอล ที ได้โหมดการขับขี่สี่รูปแบบแล้วนะครับมีเรื่องของการขับขี่โหมดปกติโหมดประหยัดน้ำมันโหมดลากพ่วงและโหมดถนนลื่นนะครับก็สามารถกดโหมดการขับขี่เพื่อปรับให้เหมาะกับการใช้งานเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ เซ็นเซอร์ parking นะครับไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังตัวนี้นะก็สามารถกดเปิดกดปิดได้นะครับตัวนี้จะได้ก็ต่อเมื่อลูกค้าซื้อแพ็กเกจ A ในการเพิ่มออปชันความปลอดภัย สี่หมื่น บาทนะครับจากราคาตัวรถตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดระบบ traction control ครับป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับเราจะปิดในกรณีที่รถมีการตกหล่มนะครับต้องใช้กำลังเครื่องในการตะกุยขึ้นมาจากหล่มโคลนต่างๆนะครับต้องกดตัวนี้ปิดระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะไม่งั้นตัวเครื่องจะถูกตัดกำลังตลอดเวลานะครับต้องใช้ตัวนี้ในการบังคับควบคุมครับ ตัวคันเกียร์นะครับของตัว Ford Next Generation เอ็กซ์ แอล ที คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับปรับเป็นหก speed นั่นเองตัวเกียร์มีการปรับจูนเข้ามาใหม่นะครับทำงานคู่กับเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ในการใส่เกียร์ถอยหลังครับก็คือดันหัวเกียร์ขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็โยกมาใส่ที่ตำแหน่งเกียร์หนึ่งนะครับก็เป็นการใส่เกียร์ถอยหลังใส่เกียร์ถอยหลังเสร็จแล้วนะครับกล้องหลังก็จะทำงานให้อัตโนมัติแบบนี้เลยพร้อมเส้นบอกระยะนะครับแล้วก็มีเรื่องของ Dynamic Guideline ว่าล้อตรงไม่ตรงนะครับเวลาหันล้อก็จะมีเส้นขาวๆนะครับในการบอกแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังนะครับที่ติดมานะมีการบอกตำแหน่งว่ามันมีอะไรเข้ามาใกล้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นรูปสีนะครับสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยตอนนี้มันเป็นสีขาวอยู่เพราะไม่มีอะไรบังหน้าตัวรถครับ ห้องผู้โดยสารตอนหลังครับ เอ็กซ์ แอล ที ก็มีแอร์หลังให้แล้วนะครับ ปรับซ้ายปรับขวาได้นะ มี สอง ช่องนะครับ ตัวอุณหภูมิของผู้โดยสารตอนหลังจะยึดโยงกับผู้ขับขี่ด้านหน้านั่นเอง แล้วก็มีจุดชาร์จที่เป็นไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้ หนึ่ง จุดนะครับ ก็เสียบอุปกรณ์ชาร์จไฟที่เป็นอะแดปเตอร์ได้ ตัวเบาะของตัวด้านหลังก็มีจุดติดตั้งนะครับ ISOFIX ให้ สอง จุดทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ แล้วก็มีตัว belt ให้รัดทุกจุดเลยนะครับ ด้านซ้ายขวาตรงกลางก็มี belt ให้รัดนะ แล้วก็ตัวข้างหลังก็จะมีตัวเท้าแขนอยู่นะครับ ดึงตรงนี้ออกมาก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้อีก สองตำแหน่งนั่นเอง แล้วก็ตัวเบาะก็จะสามารถยกได้ครับ ตัวนี้จะยกได้แล้วก็มีเรื่องของการเก็บเครื่องมือนะฮะอยู่ข้างใต้ นะ ยกไปแบบนี้ก็จะมีตัว เขาเรียกว่าตัวไขควงนะครับ ไว้ขายยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะ ส่วนตัวแม่แรงจะอยู่ด้านหลังเบาะนะครับ ก็ดึงเบาะตัวนี้ขึ้นนะ แล้วก็พับลงมา แม่แรงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงฝั่งผู้โดยสารตอนหลังฝั่งขวานะครับ ก็จะมีแม่แรงของตัวรถเก็บอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์นะครับที่มีคำว่า Top Tier ก็คือตัวล็อกของตัวเบาะเด็กนั่นเองสำหรับเบาะที่ไม่ได้เป็น ISOFIX นะ เราก็พับเบาะมาแล้วก็เอาตะขอเกี่ยวที่ตัวด้านหลังเนี่ยครับสีเงินเงินนะฮะสีเงินตัวนี้นะ เป็นตัวเกี่ยวเบาะฮุกเบาะเด็กนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เป็น ISOFIX ครับ จบกันไปอีกหนึ่งคันนะครับ กับการรีวิวรุ่น เอ็กซ์ แอล ที คันนี้สีเทาดำนะครับ ในรุ่น Next Generation เอ็กซ์ แอล ที เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยวครับ ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เป็นรุ่นที่เพิ่มแพ็กเกจ A อีก สี่หมื่น บาทครับ ราคารถก็จะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากออกรถ Ford Next Generation ติดต่อหาก๊อฟได้ครับ โทรมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ ครับ โทรหาก๊อฟตะวันได้ตลอดเวลาปรึกษาก๊อฟได้นะครับก๊อฟมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ครับ ดูแลให้ฟรีทั่วประเทศนะครับไฟแนนซ์ผ่านแต่งรถเสร็จส่งรถให้ถึงหน้าบ้านครับ ส่วนใครที่สนใจรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ในการติดต่อแฟนเพจของก๊อฟนะครับ หรือคอมเมนต์เข้ามาที่ช่อง YouTube ครับ และสุดท้ายนะครับก๊อฟก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นการติดตามผลงานในช่องของก๊อฟและเป็นกำลังใจให้ก๊อฟทำคลิปต่อๆไปให้พี่ๆดูครับ วันนี้ลาไปกับ เอ็กซ์ แอล ที คันนี้ครับ สีเทาดำนะครับ Package A ราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สวัสดีครับ